เกาะกลางนะคะสวยๆงามๆหมืต้นไม้ต้นดอกไม้สวยๆงามๆจ้ะคลิปรถต้อนร้อนแสงาวเพื่เพื่อนๆดูม็รู้จะเอาอันไหนไปเพื่อนเพื่อนดูนะคะโอ้โห ดอกไม้สวยๆงามๆกับคลิปรถต้อนรั้ทาาเพื่อนๆดูไม่เพื่อนๆดูนะคะดอกกุลาคุณผู้สนับสนุนรายการเลยนะคะขอคลิปรถตอนรับทางเพื่อนๆดูไม่เพื่อนๆดูนะคะเราจะเอาบรรยากาศดำเรื่องหลวงไ้โชกกะค่ะ จะเอาบรรยากาศดำเรื่องหลวงไ้ชมกันค่ะอาจไปกองหลวงกันจ้ารสำหรับการรับชมคลิปนะคะฝากขอบคุณจการเที่ยวไปกับรถกับเรือดูการเที่ยนี่จะเอาบรรยากาศกับรถกับเรือนี่เลยมาให้เพื่อนๆชมกัน กาดดำเมืองหลวงไม่โจคกันค่ะ Gracias. ค่ะนี่เราก็อยู่เส้นบางบัวทองกับเพื่อนพาดูรถตอนลงรถ ตรงเกาะกลางนะคะสวยๆน้ำเงาของต้นไม้ต้นดอกไม้สวยๆงามๆกับต้นไม้ใบหญ้าข้างๆแตงไม้สวยๆบรรยากาศ ล้หนางมัเพื่อนๆดูต้อง่งเราองอะไรไปเพื่อดูนะคะขานี่เราก็ดูเส้นบางบนทองอาจจะเป็น บรรยากาศกัรถกับเรือนี่แหลไมเพื่อนเพื่อนชมกันถาไปกองห่วงกันจ้้สำหรับการรับชมกีนนะะฝาอบุกนนี่มันก็ไปกับรถกับเรือด้วยกันก็นี่จะเอาบรรยากาศกับรถกับเรือนหละไม่เพื่อนเพื่อนชมกัน 可以。Yeah. เกาะกลางนะคะสวยๆงามๆเหมือนต้นไม้เป็นดอกไม้สวยๆงามๆกับต้นต้นไม้อยู่ตรงเกาะกลางนะคะสวยๆงามๆเหมือนต้นไม้เป็นดอกไม้สวยๆงามๆ